พร้อมแล้วครับ
ไปไหน
เดินเล่น
เดินเล่นด้วย
ยังไงสิมา
ไปเลย
กราบสวัสดีครับ
พูดถึง
พูดถึง building หน่อย
meeting fan meeting
อยู่กับพี่เตมากปะเนี่ย
ยังไง fan meeting มันยังไงสิ
ใช่เมื่อวานแฟนไป fan meeting กัมพูชาครับสองวันไปวันหนึ่งแล้วก็ไปพักแล้วก็ไปคอนเสิร์ตอีกวันหนึ่งครับ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากแฟนไม่ทำเอ้ยไม่ใช่อะไรขอโทษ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 แฟนกัมพูชาน่ารักมากเขามาต้อนรับที่สนามบินแบบอบอุ่นมากครับเขากรี๊ดเสียงดังมากเลยครับใช่น่ารักน่ารัก
แน่นขนาดไหนคะสนามบินตอนไปรับ
แตก
สนามบินอะสนามบินแตกไหม
ไม่แตกครับ <laughs> เออแต่แต่คนไปเยอะครับ คนไปให้กำลังใจเยอะดีใจมากๆครับ ก็เป็นครั้งที่สองของพวกเรา ตอนแรกก็ไปกันสองคนครับ ครั้งที่สองไปกันทั้งแก๊งเลยมาทู President ครับ ก็โอ้โหคนมาเยอะกว่าเดิมด้วยครับใช่
ถือว่าไปครั้งนี้อบอุ่นกว่าเดิมไหมฮะ
ใช่อบอุ่นกว่าเดิมครับ
เจมีไนน์ครั้งนี้อบอุ่นกว่าเดิมไหม
เขาพูดแล้วไงเขาพูดแล้ว ไปด้วยกันก็ผมก็เห็นด้วย ดี
เออ
เป็นยังไงบ้างครั้งนี้คะเพื่อนๆไปเพื่อนๆแบบเป็นยังไงบ้างการตอบรับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ การตอบรับแฟนๆดีมากครับ เอ่อก็เพื่อนไปด้วยครั้งนี้อบอุ่นครับ ถือว่าเอ่อได้ไปกับคนก็สนิทสนิทกันหมดดีใจครับ แล้วก็ครั้งนี้โชว์ยิ่งใหญ่กว่ากว่ากว่าที่เราไปกันสองคนครับก็หวังว่าเราจะได้กลับไปอีกรอบครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากนะ อาหารอาหารอร่อยมาก
ได้ทานอะไรคะทานอะไรคะอาหาร
ทานอะไรนะ
เอ้าคุณชอบกินอะไรล่ะ
ผมก็กินเหมือนคุณเนื้อเนื้อมีเนื้ออ่าชอบชอบเนื้ออร่อยครับ
รู้สึกเวลารวมกลุ่มแล้วเรายิ่งซนกันขึ้นไหมคะ
ไม่จริงครับไม่จริง ไม่ซนครับ
แต่ภาพที่ออกเป็น
ไม่ไม่ไม่มี ความซนมันไม่ได้อยู่ที่เรา มันอยู่ที่เอ่อพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยซนผมเลยต้องซนตาม
โฟร์ทล่ะซนไหม
ครับ อะไรงงมากเลยจะไม่ได้ตอบเลย ครับก็ไม่สนครับไม่ดื้อไม่สน
เรียกว่าสนุกกันอย่างเดียวใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับสนุกมาก
เดี๋ยวเหมือนเตรียมจะไปไหนกันต่อไหมคะ
เตรียมจะไปน่าจะเวียดนามครับ อาทิตย์นี้ไม่ก็อาทิตย์หน้าเลย
อาทิตย์นี้
เวียดนามนี่ไปกี่คนอ่ะ
ไปกันสองคน
โอเค
อาทิตย์นี้
มีไปอีกแบบหลายคนตอนไหน
เออ
ไปไปไป
คุยกัน
ไปไป
อ๋อวันไหนนะครับคุณยุ้ย
ไปสองคนก่อนเวียดนามวันเสาร์นี้
อ๋อวันเสาร์
เวียดนามวันเสาร์นี้ครับกำลังจะไปแล้วครับ
วันเสาร์นี้ครับ
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนโชว์ไหมคะจากที่หลายคนมาเหลือเราแค่สองคน
ใช่ครับก็จะมีแตกต่างแตกต่างแน่นอนครับ
แต่ก็โซเอาเหมือนกันใช่ไหมคะใช่ไหม
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้แบบแฟนๆเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่เจมีไนน์ด้วยที่กัมพูชา
ใช่
อะไรนะครับ
เกิดล่วงหน้า
อ๋อ <laughs> ฉลองวันเกิดล่วงหน้า ล่วงหน้าเยอะเหมือนกัน แต่ดีใจครับดีใจก็เซอร์ไพรส์ครับนี่ผมไม่รู้จริงๆนะผมไม่รู้จริงตอนแรกผมยังไม่คิดเลยว่าผมเป็นของผมเพราะว่าขึ้นมาสามขึ้นมาสามลูกเอ้ยเค้กเรียกว่าอะไรก้อนฮะขึ้นมาสามก้อน ขึ้นมาสามก้อนก็ไม่คิดว่าเป็นของผม แต่ว่าเพราะว่ามันอีกอีกนานอยู่ใช่แต่ก็ดีใจครับที่ได้ล่วงหน้าขนาดนี้ เป็นเค้กวันเกิดแรกที่ผมได้รับในปีนี้ครับ ดีใจที่ได้มา celebrate กับเอ่อชาวชาว Cambodia ทั้งหลายครับ
จริงๆแล้วเกิดวันเกิดเมื่อไหร่นะคะ
สิบสาม มิถุนาครับเกิด สิบสาม
แสดงว่าคือนี่คือเซอร์ไพรส์สุดๆแล้วเพราะว่า
เพราะเพราะมันเร็วมาก <laughs> มันเร็วมากใช่แต่
อย่างนี้แสดงว่าเตรียมเลยไหมคะว่าเดี๋ยวไปประเทศอื่นก็อาจจะต้องจัดอีกเพราะว่าโอกาสเจอเราอาจจะน้อย
ใช่ก็ถ้าจะเซอร์ไพรส์ผมเซอร์ไพรส์ได้ครับผมรู้ละ
อ่างั้นจะเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
อืมเซอร์ไพรส์
อ่ะอย่างของเขาอะนะคะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะที่ไปต่างประเทศ
เซอร์ไพรส์
มีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างไหมคะที่ไปต่างประเทศ
อ่าโวแฟนกัมพูชาที่ให้ความร่วมมือดีมากครับเขากรี๊ดดังมาก มันจะมีแบบอ่าพื้นที่ระหว่างอ่าห้องพักกับการไปห้องน้ำห้องน้ำอะไรเงี้ยใครจะไปโอเคตกเฟรม
<laughs> พูดทำไมอ่ะขยับมาเฉยๆก็ได้
มันจะมีพื้นที่ระหว่างอ่าห้องพักแล้วก็ห้องน้ำอะไรเงี้ย เวลาพวกเราไม่ว่าใครก็ตามครับเดินผ่านแบบเดินผ่านทางเดินนี่เขาจะกรี๊ดตลอดเลยครับ
ใช่
เดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับเดินกี่ครั้งเดินสิบครั้งก็กรี๊ดสิบครั้งครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วกรี๊ดแต่ละรอบดังมากครับ
ใช่ใช่
เต้นได้เจอเราใช่ไหมคะ
ใช่
ครับแล้วแฟนกัมพูชาพูดภาษาไทยเก่งมาก พูดแบบชัดแบบชัดเหมือนเราอ่ะ
ใช่เขาพูดได้สามภาษานะ
ยังไงสิ
เขาพูดภาษากัมพูชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ด้วยเก่งมาก
นี่ แล้วเราพูดได้กี่ภาษา
พูดได้ไม่พูดไม่เป็นสักภาษา
ขิงไหม อ้าว
อย่างตอนนี้เรียนภาษาอาเซียนครบทุกภาษาแล้วเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปหาแฟนหลายประเทศเลย
ใช่ครับ
ครับพูดพูดพูดแบบนี่อ่านี่ยังไงอีก
คะแนนชับชับนี่
นี่ยังไงบองสลังโอเนี่ยมีอยู่สามคำอ่ะยังไงอีก
รักนะครับ
เดี๋ยวไปเวียดนามก็คือเตรียมเหมือนกัน
ฮะ
ไปเวียดนาม
เตรียมเหมือนกันครับ ผมจะรู้ทุกภาษาเอ๊ะยังไงอีก
จัด
จัดนี่
คือเงินเขา
เงินเขา
ใช่
มันเป็นภาษา
อะไรอะ
อ๋อเรียวเรียวเรียว
เรียว
Yeah.
เรียวนี่คือความจริง
สกุลเงิน
อ๋อ เออ
แต่ก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่เราได้ไปเวียดนาม
ผมมีไปเวียดนามตอนเดินป่า
อ๋อเคยไปมาแล้ว
เคยไปเดินป่าที่เวียดนามมา ใช่ แต่ครั้งนี้ไปแบบทำงาน
อ่าฮะแล้วเราเตรียมไหมแบบว่าเฮ้ยจะอยากจะไปทำอะไรหรือว่าชิมอาหารอะไรที่นู่นหรือเปล่า
โอเค เออ <laughs> กินอะไรก็ได้ครับ ขอให้อิ่มท้องและอร่อย พอที่จะเออไปเออ service แฟนๆที่มารอเราอยู่ที่เวียดนามได้ครับ
แหนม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 เนืองครับ
ไปแต่ละประเทศต้องต้องเตรียมภาษาของแต่ละประเทศนั้นไปด้วยไหมครับ
เรียนครับ แต่บอกเลยผมจะเรียนวันศุกร์พูดวันเสาร์
แต่ลืม
เดี๋ยวลืม
เออ
ใช่
ค่ะปีนี้บินบ่อย เออปีนี้บินบ่อย
ครับ
มีอีกสักกี่ประเทศคะ
บินสักกี่ประเทศประประเทศ
ประเทศประเทศ
โอ้ปีนี้ หลายเยอะเยอะอยู่แค่ญี่ปุ่นนี่ก็ไปสี่รอบแล้วปีนี้
อ่า
ใช่ดีใจครับดีใจที่ไปเจอหลายๆคนครับแทบจะไม่ใช่คนไทยแล้วครับ
ที่บ้านคิดถึงบ้างไหมคะเวลาเราบินบ่อยขนาดนี้ที่บ้านแบบมีคิดถึงบ้างไหม อ่ะโฟน
เออ
คิดถึงไหมที่บ้านมีคิดถึงไหม
โฟนที่บ้านคิดถึงไหมเวลาเราบินไปบ่อย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครคิดถึง
ใช่เขาบอกไปเถอะ
เอาไปเถอะ
อยู่บ้านแล้วเออไม่ทำอะไร มาเล่นอะไร
ๆเขาก็ชอบให้เราแบบว่าออกมาทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาชอบครับเขาชอบ
เจมีไนน์นะคะที่บ้านบ่นคิดถึงบ้างไหม
ผมก็ชอบชอบ
ค่ะ
เวลาไปทำงานก็ไปแบบไปดูว่าเออประเทศนี้มีอะไรมีของกินอะไรอร่อยครับใช่น่าสนใจดี
ต้องมีซื้อของมาฝากที่บ้านด้วยไหมคะ
ไม่
อาจจะไม่ได้อะ
ครับครับ
ที่บ้านคิดถึงไหมเวลาเราต้องแบบบินไปนู่นนี่นั่นบ่อย
เอ่อ ไม่ไม่รู้เหมือนไม่เคยถามครับ แต่ก็
หนูคิดถึงแม่ไหมหนูคิดถึงแม่ไหม
ๆเออ
แม่คิดถึงหนูนะ เขาจะเรียกเขาจะเรียกแม่ตัวเองว่าหนูหนู
อะไรอ่ะ มัมมี่โฟร์เหรอหรืออะไร
ไอ้ยน่ารัก
กับคุณแม่ใช่
เออ
เออแล้วหนูคิดถึงไหมคิดถึงบ้าน
มีไหมหนูคิดถึงแม่มีปะ
หนู ครับอืม
<laughs>
<laughs> ครับที่ที่มีมีครับ
มีไหมมีไหมเออมีบ้าง
มีมีมีบ้างแต่ก็ ครับ <laughs> มีครับมีมีมี
เวลาเวลาเราไปต่างประเทศเราต้องแบบว่ามีโทรกลับมาที่บ้านหรือว่ามีทำอะไรคออะไรมาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ก็คือทุ่มเทกับงาน
เดี๋ยวได้เจอแล้วไงเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วกลับมา
แต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบนานขนาดแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เราไปแค่อ่าสองสามวันอะไรอย่างเงี้ยมากสุดก็สี่ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แค่ว่าบ่อยหน่อย
ใช่แค่ว่าบ่อย
แต่แม่ผมเคยงอนผมเรื่องนี้ด้วยนะผมเคยไปแบบผมเคยไปอังกฤษแบบคนเดียวประมาณเดือนหนึ่งไม่โทรกลับไปหาแม่เลยแม่ก็แบบรอเพราะว่าอังกฤษ
ว่า
time zone มันจะต่างกับไทยใช่ไหมครับเขาก็รอแบบจนตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่โทรไป <laughs> แล้วเขาก็งอนว่าเอ้ยทำไมไม่รู้โทรกลับมาเลยไม่คิดถึงเพราะตอนนั้นเด็กๆใช่แต่
กลับมาต้องง้อไหม
กลับไปไม่งอ
อ๋อ
<laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีแล้ว
แม่หายงอนเองใช่ไหมคะ
หายง่ายออนเองใช่ครับ
นอกจากเอเชียทัวร์แล้วเราอยากไปประเทศอื่นๆอะไรอีกไหมคะ
อยากไปอังกฤษครับเพราะว่าเพื่อนผมอยู่นั่นเยอะไปหาเพื่อน
อ่า อ่ะ
<laughs> ไปหาแฟนๆด้วยเออไปหาเพื่อนด้วย
จะไป อ๋อเผื่อมีแฟนๆอยู่ที่นู่นด้วยแล้วโค้ชล่ะคะอยากไปไหน
ครับ
ไปอียิปต์ครับอียิปต์เป็นประเทศที่มันน่าสนใจมากแต่ว่าไม่รู้จะมีแฟนคลับที่อียิปต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากไปอยากไป
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปแฟนนี้เราอยากจะไปแพ็คกระเป๋าเที่ยวกันเองด้วยไหมคะ
ใช่อยากไปพีระมิดครับพีระมิดอียิปต์ที่อียิปต์ อยากดู
อ่า
ช่วงนี้ช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว
เออเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ
เพิ่งปิดไปเองครับ
มหาลัยมหาลัย
มหาลัย
เปิดสิงหา หนูน้องอยู่มหาลัยแล้ว
เราอยู่มหาลัยแล้วจ้า
แค่เด็กเฉย
อ่าฮะ งั้นเราฝากงานเราหน่อยดีกว่า แอล โอ แอล เนอะอ่ะฝากให้ทุกคนติดตาม
แล้วก็แฟนไปต่างประเทศ
แล้วก็เป็น
ใช่ครับ
ห้าสี่สามสองไปลูก
ห้าสี่สามสองไปลูก เอ่อฝากนะครับคอนเสิร์ต LOL สองพันยี่สิบสาม ครับ Love Evolution นะครับอ่ามีทั้งหมด
ครับ
แปด คู่ สิบหก คนเลยนะครับ บอกเลยกำลังเตรียมโชว์กันอยู่กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ครับ
นี่
บอกเลยว่ามันแน่นอนไม่อ่าอ่ามีทั้งโชว์คู่ โชว์เดี่ยว แล้วก็มีการ battle กันระหว่าง ต่างคู่อ่ะอ่ารับรองน่าติดตามมากๆ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะมี fan meet อื่นๆนะครับ ไปต่างประเทศก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยครับบ๊ายบายครับ
เจมีไนน์ขิงหน่อยไหมขิงหน่อยไหมมี battle กับคู่อื่น
ชนะอยู่แล้วอืม ไม่ไม่จำเป็นต้องขิงเขารู้กันอยู่แล้วแหละ
อืม
หยอกหยอกนะหยอกหยอก หยอกเลยหยอกหยอก
เอาเมื่อกี้จริงจังอยู่เลย
เออน่าจริงจังมากแต่หยอกหยอกอืม
โอเคค่ะ